ข้ายังจำได้ ข้าจำได้ตลอด เสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดกับข้าซ้ำไปซ้ำมา บอกกับข้าถึงเรื่องราวสถานที่หนึ่ง พูดกับข้าตลอดว่า หากเมื่อใดที่เจอสถานการณ์ยากลำบาก ก็ให้ไปที่แห่งนั้น
อืม
ที่ภูเขาลูกนั้น ไปขอความช่วยเหลือจากท่านเซียน
โอ้โหช็อกละ
อืม น้องหลอกปะเนี่ย
เหมือนตอนแรกเขา เขาจะให้
นี่
ที่เจ้า
แบบ
นั่งลงก่อน
ว่า
ฟังตัวเองเหรอ
เจ้าอะไรของเจ้าเนี่ย กินข้าว
แต่ว่า
กินไปคุยไป ไม่งั้นไม่ต้องคุย ฮะ
เออ
อืม
ต่อรองได้ มันต้องทำแบบนี้แหละไม่งั้นน้องไม่
อืม
อันนี้ให้เจ้า
กิน
อยากกินเลยอ่ะหิวอ่ะ
กินก่อน
เออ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 หิวหิว
อีกสองสามวัน ข้าจะพาไปหาท่านเซียน
วันนี้
อืม
พรุ่งนี้ เราต้องดูแลศิษย์พี่ให้ดี นางไม่เหมาะตามพวกเรามาลำบากนะ หืม
อืม